สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Siamthai Update อยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์ครับ ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด เวลาที่พักรบก็ต้องมาสำรวจกันหน่อยนะครับ ว่าเอ๊ะเพื่อนบ้านเราเนี่ย หาเรื่องอีกแล้ว ไม่จบอีกแล้ว แสดงว่าเราก็ต้องตื่นตัวตลอดเวลาใช่หรือไม่ เผลอไม่ได้ เผลอเป็นย่อง เผลอเข้ามานู่นนี่นั่นเสมอเลย วันนี้เราจะมาถกกันนะครับว่าไทยนี้รักสงบแต่เขมรไม่จบอะไร วันนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะครับ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตสมาชิกวุฒิสภา อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
เอาเข้าเรื่องเลยครับ ทำไมเขมรไม่จบครับ
เอ่อถ้าคิดแบบเป็นโรคทางการแพทย์นะ เอ่อ
<laughs>
มันเป็นโรคที่ ยาก หมายความว่าเกิดจากหลายเรื่อง
ครับ
มันเป็นโรคที่เรื้อรัง
โอ้
จนจนมันทำลายโครงสร้างของร่างกาย ซึ่งเปรียบไปเหมือนเป็นประเทศเนี่ย เอ่อมันทำให้เราเวลาเราจะซ่อมแซมหรือเอามันคืนเนี่ยมันไม่ง่าย
ครับ
ถามว่าทำไมแผนทำไมพูดแบบนี้ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เราปล่อยให้มันมีปัญหาชายแดนไม่ชัดเจนเนี่ย นานมากแล้ว นะคะ
อืม
สองก็คือว่า
ครับ
เอ่อ เราประเทศไทยที่บอกว่าจะต้องเป็นประชาธิปไตยที่มีนักการเมืองมาจากการเลือกตั้งเนี่ย เราปล่อยให้นักการเมืองเนี่ย ไปส่งเสริม หรือไปหาประโยชน์ นะคะในแผ่นดินเขมรหมายความว่าจนกระทั่งทำให้ เหมือนกับเขาเนี่ยย่ามใจ ใช่ไหมคะที่จะทำโน่นทำนี่ที่ใช้คำสองคำในอันที่สองเนี่ยในความหมายก็คือว่า เราไม่ตัดสินใจอะไรชัดเจนใช่ไหมคะ จะแก้ปัญหามันลึกลุกเข้ามาก็เห็นอยู่แล้วถ้าเราไม่มีผลประโยชน์เราก็สร้างรั้วสิ ก็จะเห็นว่าไม่ให้สร้างสร้างก็ให้ไปถอนออกไอ้นั่นก็ยังไม่เท่ากับเพราะไปมีผลประโยชน์ร่วมกันกับผู้นำเขา อันนี้ก็เป็นโรคที่มันไม่ได้เพิ่งเกิดนะ
อือฮึ
มันเกิดมานานมาก
เดี๋ยว
รู้ทั้งรู้รู้ทุกคน
ขอ ขอขอขอ ขอขอแทรกคุณหมอนะครับคำว่าโรคเนี่ยเป็นที่เชื้อชาติเขา
ค่ะ
เพราะว่าคนชนชาติเขาเป็นแบบนี้แหละ หรือจริงๆแล้วไอ้โรคมันเกิดจากข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองที่คุณหมอเกริ่นมาครับผม
โรคเนี่ยมันเป็นทั้งทั้งสองสองด้านเลยค่ะ <laughs> โรคหนึ่งก็คือโรคโลภมากของคนไทยค่ะ
<laughs> อ๋อ
คน
โอเค
คนไทยอ่ะกิเลสเยอะกับอีกโรคนึงเอ่อโรคของเขาอ่ะนะ โรคของเขาเนี่ยก็คือเป็นพวกแสวงประโยชน์ประมาณนั้นคือไม่คิดว่าเขาจะมีความภูมิใจในแผ่นดินเขาค่ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาไม่ได้ไม่ได้บูรณะลองไปดูนครวัดของเขาดิคะ
อ๋อเหรอ
ขนาดขึ้นทะเบียนยูเนสโกนะนี่เพิ่งไปมาเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ครับ
มันเสื่อมไปเยอะมากเลยเพราะนั้น
อืมอืมอืม
จริงๆมันไม่ใช่เพราะเขารักในความเป็นของ นะคะแต่เป็นเพราะเขามีผลประโยชน์
ครับ
เพราะนั้นพอมองสถานการณ์ตรงนี้ค่ะ มันก็เห็นได้ว่ามันเป็นโรคเรื้อรัง แต่ว่าสิ่งหนึ่งอ่ะที่ที่เราได้เห็นก็คือว่าฟันเฟืองตัวหนึ่งที่มันควรจะทำหน้าที่ได้ดีเนี่ยก็คือข้าราชการค่ะ
อืม
ข้าราชการไม่ว่าจะเป็นทหารหรือจะเป็นตำรวจ หรือจะเป็นพลเรือนที่เป็นข้าราชการเป็นฝ่ายปกครองเลยก็ตามแต่เนี่ย เราก็แย่เองหมายความว่าเราก็มีส่วน เพราะว่าเราก็รู้หลายคนไปมีผลประโยชน์ทับซ้อน ไปแสวงหาธุรกิจไปคือไปสร้างความร่ำรวยจากสิ่งที่ไม่ควรจะเกิด เพราะถ้าพอไปทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเขาเป็นทหารเขาก็จะอ่อนแอค่ะ
อืม
ถ้าเขาเป็นตำรวจเขาก็จะปล่อยโจร
ครับ
อยากบอกว่ามีตำรวจผู้ใหญ่ระดับอธิบดีค่ะ หรือผบตรอดีตนะคะ คุยให้ฟังว่าเมื่อช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย มันมีกระบวนการคือเรียกว่าพบช่องทางใหม่ แห่งการหาเงิน
โอ้
ที่เรียกว่าสวย
อืมอืม
นะ
ๆ ๆ
จากสองเรื่อง หนึ่งคือพนันออนไลน์ กับสองคือสแกมเมอร์ค่ะ แล้วเราลองนึกภาพสิคะ คนที่มีหน้าที่ต้องควบคุมแต่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เลยปล่อยให้สิ่งเหล่านี้สูบนะคะ หมายถึงสูบเลือดกัดกินคนไทยไปไม่รู้เท่าไหร่ ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นเรื่องที่แย่พอๆกันเหมือนกับแทนที่จะให้ยาก็ไม่ได้ให้ยา แทนที่จะป้องกันให้ร่างกายเราไม่โดนเชื้อโรค เราก็ดันปล่อยไปซะนี่อะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
พอมันมาถึงวันนี้มองในแง่ดีนะคะ ก็คือว่าเอ่อมันเป็นวาระกรรมมั้ง <laughs> ไม่งั้นเราก็อาจจะเสียดินแดงไปแล้วก็ได้ เพราะว่าเขาพร้อมจะตกลงให้ผลประโยชน์ทางทะเลเรียบร้อยแล้ว ก็คือพอมันมีคลิปโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันถึงทำให้เราคนไทยออกมาตาสว่าง อันนี้คือนี่คือสิ่งที่เรามองภาพใหญ่ แต่ถ้าจะบอกว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร บอกได้เลยว่าไม่ง่ายค่ะ ไม่ง่ายนะคะ
ครับ
เพราะว่าเอ่อคือคือคือสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นแล้วก็คือว่าคนไทยตาสว่างเยอะขึ้นแล้ว
อืม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รู้ว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น
อา
สองใช่ คนไทยลึกสุดคือคนไทยรักชาติ
อื
เราไม่ต้องห่วง
ม ๆ ๆ ๆ
แยกแยะได้ แต่ว่าอันที่สามเนี่ยยังไม่แข็งแรงก็คือว่ามีสติกับมีปัญญาแยกแยะได้ไหม
ครับ
คือถ้าถ้าเราบริโภคหลายๆสิ่งไปเรื่อยๆแบบแบบเอ่อมันจะมีทั้งอารมณ์มีทั้งความไม่พอใจอะไรประมาณนี้หรือความไม่เข้าใจเต็มที่
อืมๆ ครับ
นึกภาพไหมคะโรคมันเป็นโรคร้ายอ่ะ
<chuckles> เห็นเลย แล้วก็เป็นเรื้อรังมานาน
เออ
เพราะว่าเรา
เออ
เราไปปล่อย แต่ในขณะเดียวกันเราเป็นผู้กระทำเองด้วยนะครับ
ใช่มีส่วนร่วมเอง
จาก จากการที่คุณหญิงวิเคราะห์มาเนี่ย คือตอนเนี้ยกลุ่มที่เขาจะไม่ว่าจะให้เปิดด่าน ไม่ว่าจะให้ค้าขาย ไม่ว่าจะอย่างงุ้นอย่างงุ้น หุบปากไปก่อน เพราะถ้าไม่หุบปากเนี่ยคุณจะกลายเป็นผู้ที่ถูกมองว่า เอ๊ะ ตกลงคุณเป็นพวกผลประโยชน์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ถือว่าก็ดีใช่ไหมคุณหมอครับในช่วงนี้
เปรียบเทียบอย่างนี้ค่ะ ที่ผ่านมาตัวเอแห่งการกินผลประโยชน์ถูกตัดบทบาทออกไป
อืม
ตัวเอหมายความว่าตระกูลที่ไปทำธุรกิจหมายถึงตัวใหญ่ๆแต่ประเด็นก็คือว่าไอ้ที่อยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ อืม
มันมันมันแน่ใจไหมว่าไม่มีผลประโยชน์
อืม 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 อืมอืม
อ่า คำว่าผลประโยชน์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไปตั้งบริษัทแต่อาจจะได้เงินสแกมเมอร์มาเพราะว่าถ้าประเทศไทยเราการเมืองเราเนี่ยอยู่ได้ด้วยเงินก็ดูที่เขาทำไมนักการเมืองอยู่ๆก็ย้ายไปซบพรรคอะไรประมาณนี้ที่ที่ที่หัวหน้าพรรคก็อุ้ยมีประวัติซึ่งดูแล้วก็ไม่มีทางน่าไม่น่าจะได้ขึ้นนายกรัฐมนตรีได้อย่างเงี้ยนี่นี่คือตัวอย่างว่า
<chuckles> ครับ
เอ่อไอ้เงินแบบเนี้ยเอ่อมันก็ไม่จะรู้ได้ไงไม่ใช่เงินสีเทาเพราะฉะนั้นสถานสถานการณ์ตอนนี้มันโล่งอกไประดับหนึ่งว่าไม่ใช่ตัวเอ
อืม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 
แต่ก็ไม่รู้ว่า
อืม
เอ่อแล้วเป็นคนที่ไม่มีผลประโยชน์จริงไหมแต่อะไรไม่เท่ากับอยากจะบอกว่างี้ค่ะอยากเห็นความกล้าซึ่งคนที่จะมีความกล้าเนี่ยมันจะต้องไม่สันหลังไม่เวอร์ไงอ่าพอมาสันหลังไม่เวอร์ปุ๊บหรือว่าไม่ต้องเกรงใจเกรงซ้ายเกรงขวาเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังไงใช่ว่าอดีตผบตรเอ่อพูดง่ายอดีตผบตรเพราะว่าที่ตำรวจระดับสูงที่พบบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐเราเข้าไปเกี่ยวในผลประโยชน์
ครับ อืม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 
คือไปไม่ใช่เรียกสวยนะไปลงทุนเลยค่ะ
ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนเหล่านี้ตั้งใจจริงจะแก้ปัญหา
หรือจะหรือจะเข้าไปปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง
ใช่ไหมคะ อ่ะใช่ใช่
อ่า
ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะทำให้คือหมอเนี่ยวางใจไว้ใจหน่วยที่มันจะมีเขาเรียกได้ว่ามีทหารที่ที่รักแผ่นดินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะมากไม่ต้องห่วง
ครับ อืม อืม อืมอืม
เพราะอาชีพเขาไม่ได้เป็นอาชีพหาผลประโยชน์ใช่ไหมคะแต่ว่าบางบางคนอาจจะมีผลประโยชน์ไอ้ตรงเนี้ยมันเลยทำให้เขาทำงานยากค่ะ
ครับครับ อืม อืม
ทำงานยาก
ครับ
ก็เลยมันก็เลยทำให้มองว่าดีขึ้นกว่าแต่ก่อนบ้างแต่ว่าตอนนี้ก็คือคืออย่าทำให้มันพังพินาศไปอีกคือมันมันเหมือนประชาชนจะไม่เหลือทางเลือกอะคล้ายๆงั้นค่ะ
ครับ อืม คุณหมอพูดถึงเรื่องของทหาร คือตอนเนี้ยนายกก็ใช้วิธี อ่ะ ทหารนำ ทหารนำแล้วกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอ่อ เกิดเหตุการณ์เขมรดื้อ แล้วก็ยังไม่ทำตามกติกาการเซ็น เอ็ม โอ ยู กำหนด สี่ ข้ออะไรต่างๆนานา นี่คือทางเลือกของรัฐบาลชุดนี้ไหมครับ ว่าจริงๆแล้วคุณก็ถ้าเกิดคุณไม่นำ ถ้าคุณไม่กล้าก็ให้ทหารนำไปเถอะ อย่างนี้ดีแล้วใช่หรือไม่
ไม่ค่ะกับไม่เห็นด้วยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ไม่เห็นด้วยคือในความหมายคืออย่างนี้ค่ะ เมื่อเราเลือกที่จะเป็นระบอบประชาธิปไตย
อืมอืม
ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ใช่ไหมคะ
ครับ
ผู้นำคือนายกรัฐมนตรี
อืม
ต้องมีความกล้า เด็ดขาดกว่านี้ในสถานการณ์รบค่ะ เหมือนตอนตอนช่วงสึนามิอ่ะ
อืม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 
อ่า นายกบอกเอ้ยทำอะไรก็ทำไปเถอะแล้วแต่ปภแล้วแต่ทหารเอ้ยไม่ใช่
อ้าว อ้าว
ถูกไหมคะไม่ใช่
ครับครับ
นายกก็ต้องเป็นนายกค่ะ
อืม
นะเพราะนั้นแวบแรกที่ที่คำพูดที่พูดว่า อยู่ข้างทหารทหารทำเลยไม่เห็นด้วยค่ะ ไม่ได้มีความวางใจว่าปัญหาจะถูกแก้ได้เพราะว่า ผู้นำไม่ใช่ผู้นำคนเป็นนายกต้องมีความเป็นผู้นำค่ะ ใช่ไหมไม่ใช่เงียบแล้วก็มันช้ามาดูอันที่สองก็คือผู้รับผิดชอบตรงก็คือ
ครับ อืม
รัฐมนตรีกลาโหมค่ะ ตลอดเวลาที่ที่ผ่านมาคือเราก็เชื่อว่าคนไทยก็รู้สึกหลายๆคนว่าเวลาท่านพูดเนี่ยก็เอ้ยท่านอยู่ฝ่ายไหนวะเนี่ยท่านจะช่วยเราได้ไหมเนี่ยอะไรประมาณนี้นี่คือช่วงที่แล้วใช่ไหม
ครับครับ
พอมาช่วงนี้ก็มีแค่ปัด พลวันว่าเอ้ยไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันเนี่ยเป็นคนโทรให้หยุดเอ้ยรัฐมนตรีกลาโหมไม่ได้มีหน้าที่แค่นี้ค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ที่ที่รู้สึกเลยว่า โดยส่วนตัวนะไม่เห็นด้วย เสนออยากให้เสียงนี้ถึงท่านค่ะ เมื่อยังอยากนั่งอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม และเป็นทหารต้องเข้าใจ
อืม
ใช่ไหมคะไม่ใช่ไปนั่งประชดใส่ อดีตแม่ทัพภาคสองว่าเอ้าคุณพูดว่าคุณจะเอาคืนให้เสร็จก่อนเกษียณไม่เห็นเอาคืน
<chuckles>
อันเนี้ยไม่ชอบเลย
ครับ
ไม่สมกับเป็นผู้นำ
อ๋อ
แต่ถ้ามันเป็นทหารธรรมดาพูดจะไม่ว่าอะไรเลยเพราะว่าเรากำลังฝากความหวังในการแก้ปัญหาประเทศกับนายกกับรัฐมนตรีกลาโหมค่ะ
อืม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  ครับ ถ้าอย่างนั้นควรจะยังไงคุณหมอลองนำเสนอตัวอย่างให้หน่อยนะ ผู้นำต้องเด็ดขาดรัฐบาลนายกต้องเด็ดขาด แล้ว
คือ
เราจะเอายังไง
ค่ะ เอ่อ ยังเชื่อในหลักของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ทรงสอนไว้เสมอว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาค่ะ
ครับ
คือต้องเข้าใจสถานการณ์ว่าคืออะไรเข้าใจสถานการณ์ว่ามันเป็นโรคร้ายมันอะไรต่ออะไร นะเข้าให้ถึงคือเข้าให้ถึงหมายความว่าตั้งใจจะแก้ปัญหาให้มัน จบให้เด็ดขาดจริงไหม มันไม่ใช่ว่าคิดว่าฉันจะอยู่แค่สี่เดือนแล้วก็เลยไม่ทำอะไรเลยหรือเปล่า
อืม
คือคือเชื่อได้ว่าคือคนเป็นผู้นำมันไม่ใช่คนธรรมดานะ อันนั้นมันก็ทำตามคำสั่งผู้นำต้องกล้าสิคะทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมือนรบอ่ะ
ครับ
เราจะรักษาแผ่นดินเราจะแผ่นดินคืน ที่เห็นอยู่วันนี้ไม่เห็นว่าคุณทำค่ะ ในทั้งสองตำแหน่งนะ
ครับ
ก็อยากเห็นเขาทำหน้าที่ ผู้นำ เหมือนกับตอนนี้คือเป็นสงครามอันหนึ่งไม่ใช่เฉพาะสงครามเศรษฐกิจสงครามเศรษฐกิจเราเชื่อว่าแก้ได้แต่สงครามที่มันเป็นสงครามชายแดนเนี่ยแก้ยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ที่มันทับซ้อน
อืม
ดังที่บอกอ่ะ ก็คือเพราะเราไปลงทุนในเขา เพราะเราไปแสวงประโยชน์กับเขาประมาณนั้นอยากเห็นผู้นำที่ชัดเจนกว่านี้ค่ะ
ครับ อืมครับ ครับ หัวข้อวันนี้ก็คือไทยนี้รักสงบแต่เขมรไม่จบ คุณหมอได้เปิดมาตั้งแต่ต้นแล้วที่เขาไม่จบก็อาจจะเป็นเพราะเราด้วยแหละไปมีผลประโยชน์กับเขาแล้วก็ปล่อยให้โรคนี้มันอยู่อย่างนี้มา
ใช่
ยาวนานเรื้อรังมา คุณหมอครับ ถ้าจะให้มันจบจริงๆ โดยเฉพาะกับกับเขมรเนี่ย เอายังไง
คือโดยส่วนตัวตอบไม่ได้ เพราะว่า หน้าที่หลักมันเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีกลาโหม
ครับเอานำเสนอนำเสนอให้หน่อย
ซึ่งเป็นเหมือนกับ ต้องแสดงความชัดเจนว่า
ครับ
คุณเข้าใจสถานการณ์ และคุณจะเด็ดขาด เพราะว่า เชื่อว่าเขารู้วิธีค่ะ แต่ด้วยความที่มันอีหลักอีเหลื่ออย่างที่ว่าคุณจะไปเหยียบเท้าใครจะไปทำอะไรใครอะไรประมาณนั้นน่ะ ไม่ต้องไปกลัวอเมริกันค่ะ นี่มันชายแดนเรา เรา ทำก็จะทำให้เสร็จภายในเวลาสั้นๆ จบคือจบเพียงแต่เราต้องต้องเด็ดขาดนะ ไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วจบเรื่องพวกนี้สแกมเมอร์ก็ยังอยู่เงี้ย เจ้าหน้าที่เราก็ยังไปได้รับประโยชน์จากพวกนี้มันก็ไม่ถูกจริงไหมคะ แล้วว่า
ครับ
ต่อไปแล้วรั้วก็ไม่สร้างเงี้ยก็ไม่ได้อีกอะไรค่ะ อยากเห็นความเด็ดขาดของทั้งสอง สองคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบณวาระนี้ค่ะ
ครับ คุณหมอหลุดมาเรื่องของรั้ว กำแพงรั้วชายแดนต่างๆเนี่ย เฮ้ยสร้างได้แล้วอะไรสร้างไปก่อนอะไรที่ปักหมุดชัดเจนแล้ว ทำได้เลยเนี่ย ที่
ก็เนี่ย ทำไมไม่ทำ
เออทำไมไม่ทำเชิญครับ
เออถามคำเดียวตอบมาเลยนายกกับรัฐมนตรีกลาโหมมาตอบมาเลยว่าทำไมไม่ทำ
ครับครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่า มันก็คือคือ ในตำแหน่งที่เราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันมีแนวชัดเจน ใช่ไหมคะ รั้วที่วางอยู่ยอมให้สร้างเป็นลวดหนามอยู่ ก็ทำให้มันชัดเจนขึ้นมาไม่งั้นมันก็มุดตัดรั้วแล้วมันก็เข้ามาวางระเบิดอย่างนี้ คือชีวิตของทหารหรือประชาชนนะ ทหารเล็กๆอะค่ะ แล้วก็มีค่าเท่าๆกับไอ้คนที่เป็นนายกกับเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแหละนะคะ เพื่อทำให้เขาสูญเสียไปเพราะคุณไม่กล้าตัดสินใจหรือไม่กล้าทำอะไรเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบเพราะนั้น หลายสิ่งที่มันทำได้เพื่อป้องกันความรุนแรงเนี่ยทำซะเถอะใช่ไหมคะหรือไอ้ประชาชนที่ข้ามชายแดน วิ่งไปเขาเรียกไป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 ทำงานในธุรกิจมืดอ่ะ แล้วก็หนีกลับมา
อืม
เขาใครจะไปเชื่อว่าโอ้โหต้องมาใช้อุปกรณ์บริจาคโดรนจับความร้อนถึงจะจับได้ว่ามีมีประชาชนนี่มันเจ้าหน้าที่รัฐทำอะไรที่ผ่านมาเนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่มันทำได้เลยไม่ต้องมานั่งรอเวลาค่ะ
ครับคำว่าทำได้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะโดนเหมาเป็นประมาณว่า กันจอมพลังบุ๋มปนัดดาอะไรอย่างงี้ไหมฮะที่แบบเอ๋คุณอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยกองทัพมีทำไมไม่ทำทำไมทำไมคนแบบนี้ต้องมาทำหลายคนก็มองว่างบหลวงงบกองทัพมันเบิกยากกว่าจะมาถึงอะไรอย่างเงี้ย
อยากบอก อยากค่ะ
คุณหมอมองยังไง
อยากบอกว่างี้ค่ะคือ ปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นปัญหาเฉพาะที่เรื่องปัญหาชายแดน คนที่ยิ่งอยู่สูงเนี่ยยิ่งตามองไม่เห็นเท้าค่ะ
โอ้โฮ ครับ
นะคะเอ่อตะไม่ตั้งใจจะมองเท้าโต๊ะบังเรื่อยก็ช่างเพราะนั้น เวลาที่เขามองอยู่ข้างบนเขาก็ไม่รู้ตรงไหนควรจะเป็นปัญหาที่เร่งด่วนอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นปัญหาเชิงระบบของไทยนะ
ครับ อื
เพราะนั้น
ม ๆ ๆ
อันที่สองก็คือว่า เลิกระบบของการจัดสรรงบประมาณ การจัดสรรงบประมาณเราไม่ต้องไปเอาใครดูดูดูสหรัฐอเมริกาที่ยังถูกฟรีซไว้มาจะหกสิบวันแล้วอ่ะ อ่าก็คืออะไรต่ออะไรมาไปถูกขอและถูกตัด
<chuckles> ครับ
ในสภา ก่อนจะไปถึงสภามันถูกตัดโดยสำนักงบประมาณแล้ว นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่มีทางที่เราจะสามารถได้สิ่งที่ควรได้ งบเราก็ไม่ใช่จะมีพออะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะมันก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะคาดหวังว่า
ครับ
จะมีจากหน่วยงานต้นสังกัดแต่ว่า ส่วนที่เราเป็นประเด็นมาที่เมื่อกี้พูดกันนะคะ จิตอาสาเป็นจิตที่ดีค่ะ
อืม ๆ ๆ
ความตั้งใจช่วยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าที่มาของ การสนับสนุนเนี่ยก็ต้องโปร่งใส
ครับ
ถูกไหมคะซึ่งตรงนี้มันมันมันเป็นคนละเรื่องแต่ว่าคนไทยเราชอบเอาไปมั่วรวมกันไปหมด ถูกไหมคะ
ครับ
สิ่งที่คุณกันทำเนี่ยเขาไปทำให้ตั้งแต่ก่อนแต่ว่าเงินที่มาหาคุณกันจะเป็นเงินอันนั้นเป็นเรื่องที่เขาต้องเคลียร์ ว่าเขาเอามาจากคนคนไหนแล้วทำไมมูลนิธิเขาต้องไปเชื่ออันนั้นแต่ไม่ใช่เราจะไปเหมารวมเลยว่า ไอ้สิ่งที่คุณกันไปทำไม่ถูกอะไรประมาณนี้นี่นี่คือ
อืม ๆ ครับ
เอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใด เอ่อสุดท้ายเลยที่อยากจะบอกคือว่า คนไทยเป็นคนที่แปลก คือเห็นใครดีไม่ได้ เห็นใคร
<chuckles> ครับ
โดดเด่นขึ้นมาไม่ได้
อืม
ต้อง มองหาคุยแคะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือว่าสาดเสียสาดทำอะไรก็ได้ให้มันเสียเจอมาเยอะแล้วนะคะแล้วก็สุดท้ายที่ใหญ่สุดเลยก็คือว่า ไอ้ข่าวที่มันไม่จริงเนี่ย
อืม
มันจะแพร่เร็ว
อืม
นะคะ แล้วก็ไอ้คนบริโภคเนี่ยจริงๆใจมันจดจ่อว่าตกลงเขมรมันจะแก้ปัญหายังไงเนี่ยมันก็ไปคว้าหมับกับไอ้ข่าวพวกนี้ ก็ทำให้มันทำให้การเขาเรียกไงสถานการณ์มันก็เลยดูวุ่นวายสับสน
ครับ
ท้ายที่สุดเนี่ยเชื่อได้ว่า ถ้าเราตั้งใจทำดีไม่ต้องไปหวั่นอะไรเลยค่ะ
อืม
ทำไปค่ะ
ครับ
แล้วไม่ต้องไปนั่งด่าใครด้วยค่ะ
<chuckles>
เข้าใจปัญหาแล้วหาวิธีแก้สสทั้งหลายนะหยุดด่าแล้วไปหาวิธีแก้ที่ว่าจะทำยังไงให้งบเนี่ย มันสามารถไปได้ตรงนะคะ
ครับ อืม ตอนต้น เทปเราได้สน เรา เราได้สนทนากันแล้วคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องไปสนอเมริกา ไม่ต้องไปสนต่างชาตินู่นนี่นั่นแต่
ไม่ต้องไปสน
แต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วไม่สน ไม่สนจริงๆเลยครับ เพราะว่าเขาก็ นะเขาก็พยายามกดดันเราทางนู้นไม่ไม่ทางนู้นก็ทางนี้หรือแม้แต่เราควรจะดึงแรงงาน กัมเขมรกลับมาทำไหมเพื่อจะทดแทนแต่ว่าตอนนี้เราก็ประกาศแล้วก็มีแรงงานจากชาติอื่นๆเข้ามาแทนแล้วนะครับจากเอ่อเอเชียใต้ก็มามามาทดแทนได้เหมือนกันปากีสถานหรืออะไรก็เข้ามาพม่าก็รับเพิ่มได้อีกแล้วก็ไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปเปิดรับโรงพยาบาลไม่ต้องให้ทุนการศึกษาต่างด้าวเข้ามาเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของมนุษยธรรม ตกลงเรา เรายังจะมีแต่ให้มีแค่ระดับไหนครับผม
เออ ไอ้นี่มันซ้อนกันอยู่หลายเรื่องนะคะ
อ่าใช่ใช่
มันก็เป็นเหมือนโรคร้ายอีกหนึ่งโรค
<laughs> ครับ
ก็คือ เอ่อ เรื่องของแรงงาน
อืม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 
ใช่ไหมคะ ความจริงแล้วถ้าเราจะไม่พึ่งแรงงานเขาเลยเนี่ยนะคะ ได้ไหม ได้ แล้วเราก็พัฒนาระบบสิคะ
อืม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 
พัฒนาระบบและพัฒนาคน ล่าสุดเนี่ยไป ไปเที่ยว เอ่อ โดโลไมต์นะคะ แต่ว่าลงที่เยอรมัน ก็ไม่ต้องใช้คนเลยค่ะ
อ๋อ
เราอะต้องทำเองสิ แต่ใช้เทคนิค ใช้เทคโนโลยี ทำนองเดียวกันก็เหมือนกันค่ะ บริษัทโรงงานหรืออะไรทั้งหลาย ต้องหาวิธี หาวิธีที่จะไม่ต้องพึ่งพา คนที่ เอ่อ เหมือนคนที่ไม่ใช่คนไทยเข้ามา มันก็ต้องทำด้วยในเรื่องราวเหล่านี้ แต่ถ้าสมมติว่าเขาเข้ามาถูกต้อง
อืม
มันก็ต้องมีสิ่งที่เป็นไปตามหลักกฎหมาย ไม่ใช่หลักมนุษยธรรม คือหลักกฎหมายก็คือสิ่งที่เป็นสวัสดิการค่ะ ใช่ไหมคะ ก็ทำไม่เห็นเป็นไงเลย เพียงแต่เราอะปล่อย เอ่อ จริงพูดเรื่องนี้มานานมากคือทาง แม่ฮ่องสอนค่ะ
อืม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 
เอ่อ ที่อำเภอหนึ่ง มันมีประชากรเนี่ยแฝง ซึ่งเป็น เอ่อ เอ่อ ทางพม่าเนี่ยเข้ามาเยอะมาก แต่งบประมาณเขาให้ตามหัวที่เป็นขึ้นทะเบียน
ครับ
รู้ก็ทั้งรู้ แต่สาธารณสุขฝ่ายปกครอง สส นักการเมืองก็ไม่ได้แก้อะไร มันก็ทำให้เขาต้องมานั่งแบก แบกด้วยอะไร ก็แบกด้วยเรื่องของ เอ่อ หลักของมนุษยธรรมไง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองแบบเข้าใจนะ ไม่มองแบบด่า หาวิธีที่จะทำยังไง ประชากรแฝง เอ่อ ถ้าเราจะยังให้เขามาแฝงไหมล่ะ ถ้าไม่ให้แฝงก็ต้องไม่ให้เขาเข้ามา ถ้าเขาให้เขาเข้ามาทำให้มันถูก
อ๋อ
อะไรประมาณอย่างเงี้ย มันก็จะมี คือไม่ใช่เข้ามาทำงานอย่างเดียว มันจะตามมาด้วยสารพัดเรื่องเลยใช่ไหมคะ สวัสดิการที่เราต้องให้ค่ะ
ครับผมคุณหมอ เอ่ยถึงเรื่องของการใช้วิชาความรู้ทางด้านของนิติวิทยาศาสตร์เข้ามากับการ
ค่ะ
เอ่อ ไทยเขมรตอนเนี้ยคุณหมอคิดว่ายังมีจุดใดที่ต้องใช้วิชานี้เข้าไปเสริมอีกครับผม
ค่ะ คราวนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยได้เห็น เอ่อ เริ่มเห็นละ แต่ตอนแรกเราไม่เห็นเลยเพราะว่า เอ่อ อย่างที่บอกอ่ะมันเป็นเรื่องความมั่นคง เอ่อ เราต้องเป็นฝ่ายแนะนำและเขาก็เลยได้เอาทีมนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมที่เข้าไปเก็บพยานหลักฐาน จำลองอะไรต่ออะไรประมาณนี้เพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่พบมัน เป็นอย่างนี้จริงเช่นเป็นระเบิดใหม่เป็นการยิงโดยใช้อนุหรือเปล่าเป็นอะไรประมาณนี้นี่นี่คือตัวอย่าง ที่ตอนแรกเขาไม่เข้าใจเพราะว่า
ครับ
เราไปมองว่านิติวิทยาศาสตร์ของเราหรือพอถอ มันจะทำเฉพาะคดี แต่แล้วนี่มันไม่ใช่คดีไงฮะ มันเป็นเรื่องความมั่นคงแต่จริงๆแล้วในต่างประเทศ
อืมอืมอืม
เอ่อ เขาจะเข้าใจภาพใหญ่ว่านิติวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของคดีอาญาคดีแพ่งอะไรประมาณนี้แต่มันเป็นเรื่องของหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องป่าไม้เรื่องความมั่นคงประมาณนี้แต่ว่าประเทศไทยเราชอบมองว่าไม่ได้ต้องมีแต่ตำรวจเท่านั้นไม่ใช่แต่ตอนนี้เราเห็นแล้วเขาเข้าใจละ พอมันมีเหตุ การพบระเบิด ก็เลยเริ่มทำตามที่เหมือนกับเราอยากเห็นมันนะก็คือถ่ายรูปสิ บันทึกให้มันถูกต้องว่าที่เราเรียกมันว่าระเบิดฝังใหม่เพราะอะไร
ครับ
ด้วยวิทยาศาสตร์ซึ่งมันเถียงไม่ได้ แล้วเราก็คาดหวังว่า ถ้านะคะเผอิญคุณหมอก็เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดแล้วไม่น่าไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าในอายุเราเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม
ครับ
พัฒนาระบบมันขึ้นมาสิคะ
อืมอืม
อเมริกามันยังมีเลยนิติวิทยาศาสตร์ในเชิงความมั่นคงที่ Homeland Security อะค่ะ
ครับ
มันก็เลยทำให้ เรียกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันก็จะชัดเจนว่าเนี่ย มันลุกเข้ามาด้วย จี พี เอส ดูได้ออกใช่ไหมว่ามันมาล้ำชายแดนไทยจริงอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้ค่ะ
โอเค โอเค วันนี้เราได้ข้อคิดมากมายเลยนะครับ จากเรื่องของเขมรที่ไม่จบ แต่ว่าเราก็ต้องไม่โทษเขาฝั่งเดียวนะ เพราะว่าจริงๆมันก็เริ่มจากเราด้วย
ใช่ค่ะ
นะ คุณหมอสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงเราคนไทยเชิญครับ
เอ่อณขณะนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มันเหมือนขยะใต้พรมเริ่มเปิดให้เห็น อยากให้พวกเราทุกคน มีสติตื่นรู้ ว่าในระบอบที่เราจะต้องมีการเลือกตั้งมีอะไรต่ออะไรขึ้นมาเพื่อจะทำให้เขาเรียกว่าการดูแลประเทศด้วยระบบต่างๆเนี่ยเดินต่อไปเนี่ย ท่านต้องเลือกคนที่ดีค่ะ นะคะท่านเลือกคนที่ดีถ้าเขาใช้ตังค์เข้ามา เขาก็จะมาเอาตังค์คืนค่ะ และตอนเดิมมันเอาตังค์เนี่ยเราไม่รู้เอามาจากไหนแต่ว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเห็นชัดว่าเอาตังค์มาจากธุรกิจสีเทาถ้าเราอยากให้สิ่งเหล่านี้หายไปเราก็ไม่สนับสนุนคนพวกนี้ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ และนี่คือแขกรับเชิญของเราแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตสมาชิกวุฒิสภา และก็อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ วันนี้ผมและคุณหญิงหมอต้องขอลาแล้ว เราพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ